ทำไมเงินลงทุนในหุ้นถึงควรจะเป็นเงินเย็นเท่านั้นครับ วันนี้ผมจะมาชวนพวกเราคุยถึงเรื่องราวในการใช้เงินลงทุนว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เป็นเงินที่ตัดออกจากชีวิตได้ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าเงินเย็นในการลงทุนในหุ้นครับ เหตุผลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องยากให้ง่าย by Coach Champ ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุน ที่ผมจะเล่าให้พวกคุณฟังเป็นประจำครับ วันนี้คุยถึงเรื่องเงินที่จะใช้ในการลงทุนนะเราอยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือต้องมีเงินนะฮะหลังจากเปิดบัญชีแล้วนะครับ หาความรู้แล้วว่าต้องมีเงิน เพราะถ้าไม่มีเงินเราซื้อหุ้นไม่ได้นะฮะทีนี้ทำไมนะครับ เงินถึงต้องเป็นเงินที่ตัดออกจากชีวิตได้เท่านั้น หรือเรียกว่าเงินเย็นนั่นแหละ เพราะอย่างนี้ครับ ผมเคยเป็นมาแล้วครับ วันที่เราใช้เงินที่มันร้อนๆนะฮะคือเงินที่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ที่ไหนสักที่หนึ่งในอนาคตนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยง อนาคตเราต้องใช้เงินไปกับอะไรสักอย่าง แต่เราดันเอาเงินก้อนนี้เพื่อหวังจะมาลงทุนสร้างให้มันกำไรงอกงามก่อน มันมีทั้งขาขึ้นและมันมีทั้งขาลงครับ วันที่มันลงไปไอสิ่งที่เราอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ไปซื้อเนี่ย มันจะเกิดความผิดพลาดและเกิดความเสียหาย เรื่องของผมเลยเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ช่วงหนึ่งที่เราอยากลดหย่อนภาษีด้วยกองทุนที่ชื่อว่า แอล ที เอฟ นะครับ ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ กองทุน แอล ที เอฟ ก็แบบว่าซื้อแสนหนึ่งนะสมมติฐานภาษีผมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็จะได้ รับเงินลดหย่อนลดหย่อนภาษีคืนกลับมาประมาณ สองหมื่น ตอนปลายปีนะขอคืนภาษีว่างั้นเถอะ ผมวางแผนว่าเอ้าจะซื้อสักแสนหนึ่งเว้ยเราอาจจะเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น นะพอครบปีนึงเนี่ยเราก็จะมีเงินแสนหนึ่งเพื่อไปซื้อกองทุนเนี้ยตอนปลายปีครับนี่ชีวิตจริงเลย อย่ากันนั้นเลยด้วยความเก่งฉกาจของเราไอ้เงินของเราเนี่ยแทนที่จะกองไว้ในแบงก์เฉยๆเราเอาไปลงทุนในหุ้นก่อนดีกว่าเพื่อให้มันงอกเงยเพื่อเงินที่เราลงลงไว้เนี่ยมันทำกำไรมาไอ้ส่วนที่เป็นกำไรเราก็ไปใช้ซื้อของเล่นซื้อเครื่องบันเทิงอำนวยความสะดวกของเราได้อย่างสนุกสนานแล้วยังมีเงินหนึ่งแสนเพื่อซื้อกองทุนไว้ลดหย่อนภาษีอีก ฉลาดจริงๆนะครับ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมันก็มีทั้งดีโชคดีลงทุนดีแม่งไปแต่โชคร้ายครับราคามันลงมาเงินมันเหลือไม่ครบอย่างที่เราอยากจะไปทำตามแผนงานมันก็เข้าสิครับและแน่นอนผมเล่าให้คุณฟังในวันนี้เรื่องราวของผมเนี่ยมันดันโชคร้ายผิดพลาดตลาดปีนั้นลงตลอดทำกำไรได้ยากลำบากมากสุดท้ายเงินแสนหนึ่งที่ตั้งใจว่าปลายปีเนี่ยจะเอาไปซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีมันก็ไม่ได้อย่างที่ ตั้งใจเกิดการขาดทุนนะปีนั้นจำได้เลยตั้งใจจะซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเอาเงินมาปั่นรอบก่อนนะฮะแล้วก็เกิดความผิดพลาดเพราะว่าตลาดไม่เป็นใจบ้างอะไรบ้างสุดท้ายเนี่ยผมต้องหาเงินเติมเข้าไปอีกประมาณสัก สี่หมื่น เรียกว่าไอ้แสนหนึ่งที่ใส่เข้าไปเนี่ยขาดทุนร่วมๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับเนื่องด้วยความรู้ด้วยอะไรด้วยนะครับเรื่องอีโก้เรื่องความเนี่ยหลายอย่างจนทำให้ตอนปลายปีกูเลยต้องหาเงินไปเติมเพื่อให้มีไปลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ เพื่อลดหย่อนภาษีอย่างที่คาดคิดเอาไว้พอเจ็บแล้วมันจำครับพอจำแล้วก็เลยเฮ้ยจริงๆเราทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเราต้องเริ่มแก้ไขเราต้องเริ่มแก้ปัญหาอะไรที่เป็นเงินที่วางแผนไว้ซื้อกองทุนจะไปจ่ายเบี้ยประกันจะอะไรจ่ายค่าเทอมอะไรเงี้ยที่มันแบบเฮ้ยเงินเรายัง ยังไม่ต้องใช้ในวันนี้แต่ในอนาคตต้องใช้เนี่ยแยกมันเก็บไปนะครับเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ก็ได้ครับมันไม่ต้องโตมากก็ได้ครับแต่พอถึงวันที่เราต้องจ่ายเรื่องราวเหล่านี้เราจะมีไปเอาเงินอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งใจจะเก็บมาเพื่อลงทุนครับและเงินก้อนนี้ตัดออกจากชีวิตได้แปลว่าอะไรครับสำหรับผมเนี่ยนะตัดออกจากชีวิตได้แปลว่าซื้อถือยาวแล้วลืมได้เจ็บป่วยมีประกันนะจะซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีจะใช้จ่ายนู่นนี่นั่นจะซ่อมรถจะดูแลรถเราแยกเงินเก็บพวกนี้ไว้ต่างหากคือแปลว่าไม่ว่าชีวิตผมจะเกิด crisis อะไรถ้าไม่แบบประหลาดมากๆนะเราจะวางแผนไว้หมดแล้วไอ้เงินลงทุนเราเนี่ยจะไม่ถูกแตะต้องเลยไม่ถูกแตะต้องเลยแปลว่ามันตัดไปแล้วครับลืมไปแล้วลืมจากชีวิตไปเลยซื้อหุ้นระยะยาวก็ซื้อทิ้งไว้ลืมได้ไม่ต้องถอนตลอดชีวิตก็ได้ถ้ากิจการยังโตอยู่ถ้าซื้อหุ้นเพื่อเทรดสั้นก้อนเนี้ยต่อให้โดนคัดลอสหมดตูดไปเลยเนี่ยก็ไม่ได้กระทบสิ่งที่เราวางแผนไว้อย่างอื่นเลยแต่แน่นอนพอผมกลับมาวางแผนแบบนี้และทำแบบนี้ใช้แต่เงินเย็นในการลงทุนแบบนี้เงินลงทุนมันก็จะน้อยลงเพราะสมัยก่อนเราแบบแม่งไปเอาเงินอันอื่นมาด้วยนะเงินที่ยังไม่ต้องจ่ายนะมีกองไว้แล้วค่าเทอมมีกองไว้แล้วค่าซ่อมรถมีกองไว้แล้วลดหย่อนภาษีเบี้ยประกันแหมแอบมาหมุนซะหน่อยอะไรเงี้ยพอมันมีปัญหาเนี่ยมันล้มทั้งระบบแต่ว่าแม่งเหมือนจะมีเงินเยอะกว่าเพื่อไปไปปั่นรอบในการลงทุนนะครับแต่พอเราล็อกไว้ไม่มายุ่งกับมันไอ้พวกเงินเราเนี่ยนะครับเงินลงทุนมันก็จะน้อยนะครับแต่ข้อดีของการที่มีเงินลงทุนน้อยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้เพราะวันที่ใช้เงินน้อยครับเวลาเจ็บก็เจ็บน้อยครับสมมุติเราลงทุนที่ หนึ่งหมื่น บาทครับแล้วขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ขาดทุนพันเดียวครับแต่วันที่เราเงินลงทุนเราใส่เข้าไปหนึ่งล้านบาทครับแล้วขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับเราขาดทุน หนึ่งแสน ครับขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับแต่ความเจ็บตัวไม่เหมือนกันครับเจ็บพันหนึ่งก็เจ็บแสนหนึ่งนะนึกออกไหมแน่นอนวันที่เราเก๋าเกมแล้วเราเก่งแล้วเรามีประสบการณ์มากแล้วเรามีความรู้มากแล้วโอกาสขาดทุนมันจะต่ำแหละ ยิ่งมีเงินเยอะใส่ไปยิ่งดีแต่วันที่เรายังเป็นมือใหม่อยู่เนี่ยแหละครับเนี่ยคือคีย์สำคัญครับผมแนะนำนักเรียนผมนะครับที่เรียนในคอร์สหรือมือใหม่ที่มาสอบถามผมใน ไลน์ Open Chat นะครับมือใหม่หัดเล่นหุ้น by Coach Champ เนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆให้เริ่มให้น้อยแม้ว่ามาถึงคุณจะมีเงินเยอะอยู่แล้วก็ตามบ้านรวยไม่เป็นไรแต่ความรู้ในการลงทุนหุ้นคุณยังไม่มากประสบการณ์คุณยังไม่มากเนี่ยให้เอาเงินน้อยๆมาลงทุนก่อนแล้วแบบตัดออกจากชีวิตได้เลยเงินก้อนนี้ เพราะมันไม่มีเทรดเดอร์หรือไม่มี investor คนไหนที่ลงทุนแล้วถูกทางตลอด ถูกทางตลอดแปลว่าซื้อแล้วแม่งขึ้น ซื้อแล้วแม่งขึ้น ซื้อแล้วแม่งขึ้น มันรวยไปแล้วนึกออกไหมคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จอ่ะคือซื้อแล้วมันถูกทางมากกว่าซื้อแล้วมันผิดทาง แปลว่าอะไร แปลว่าเขายังเคยผิดทาง และปัจจุบันเขาก็ยังผิดทางอยู่ อย่างผมเองเนี่ยปัจจุบันก็ยังยังมีเทรดขาดทุน ยังมีซื้อหุ้นออมผิดตัวผิดจังหวะ แต่ส่วนใหญ่มันถูก มันกำไร ส่วนน้อยผิด แต่แปลว่ามันยังผิดอยู่ ซึ่งถ้าแปลว่ามันยังผิดอยู่ แปลว่าคุณจะมีโอกาสเสียตังค์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แค่จะน้อยจะมาก คนที่ประสบการณ์น้อย มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ วันที่เราเจ็บตัวเราจะได้เจ็บตัวน้อยๆ ผมเรียกมันว่าค่าเทอมครับ เวลาเราเรียนมหาวิทยาลัยเราจะจ่ายค่าเทอม แต่ค่าเทอมของมหาวิทยาลัยเนี่ยมัน fix ว่าเท่าไหร่เว้ย กี่หมื่น กี่แสน ต่อต่อเทอมอะไรก็ว่ากันไป แต่ค่าเทอมในการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันไม่ fix ครับ มันแปรผันตามเงินที่เราใส่ไป สมมติเราขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่เยอะก็ตัวเลขก็เยอะ ใส่น้อยก็ตัวเลขก็น้อย วันที่เราใส่ไปน้อยๆ เพื่อเรียนรู้ครับ เพราะยังไงเราจะต้องผิดนะครับ เทรดหุ้นหรือออมหุ้นระยะยาว ยังไงเราจะต้องผิด เลือกหุ้นผิด ซื้อจังหวะผิด มันจะมี ตอนที่เราประสบการณ์น้อยๆ เราจะผิดเยอะ ตอนที่เราผิดเยอะแล้วเราเสียแค่น้อยๆบาท เช่น เราตั้งใจว่าเราจะเทรดหุ้นแค่หมื่นเดียวนะครับ ผิด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พันเดียว ผิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่ง สองพัน ไม่กระทบกับชีวิตเรามากนะ แต่เราได้ประสบการณ์ระหว่างทางในการเรียนรู้ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ไอ้แบบนี้แม่งผิดเว้ย แม่งไม่ดี เราเรียนในตำรามาแล้ว แต่วันจริงบางทีมันจิตใจมันรบกวน มันทำไม่เหมือนตำรา หรือวันจริงมันมีเรื่องราวอะไรที่มันแปลกใหม่นอกจากตำรา เราจะเรียนรู้จากประสบการณ์จริงด้วยเงินที่น้อยนะครับ เราจะจ่ายค่าเทอมในการลงทุนหุ้นน้อย เพราะเราเริ่มต้นด้วยเงินเงินที่น้อยกว่านะครับ แล้วเป็นเงินที่เย็น เรียกว่าตัดออกจากชีวิตได้ เจ็บขาดทุนไม่เป็นไร อย่างอื่นเราจัดการไว้ครบหมดแล้วนะครับ และเนี่ยเป็นคีย์สำคัญที่ผมย้ำเสมอว่าทำไมเราถึงควรจะใช้เงินเย็นหรือเงินที่ตัดออกจากชีวิตได้ในการลงทุนในหุ้นครับ สรุปง่ายๆ คือเราจะได้เสียค่าเทอมน้อยๆ เรื่องที่สองคือมันจะได้ไม่กระทบกับเงินที่เราวางแผนไว้ที่จะไปทำอย่างอื่น มันจะได้ไม่พัวพัน เรียกว่าอีนี่ขาดทุน แล้วไปทำให้แผนที่เราจะวางไว้ขาดทุนค่าเทอมค่าลดหย่อนภาษีเงินซื้อประกันแม่งไม่พอด้วย วุ่นวายไปกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เงินที่ตัดออกจากชีวิตได้ ชีวิตเราจะง่าย แล้วการลงทุนเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะวันที่เราเริ่มลงทุนนะ เริ่มเรียน <laughs> เริ่มได้ประสบการณ์ เริ่มเจ็บจริง แต่น้อย เพราะวันที่เราแข็งแกร่งครับ โอกาสผิดแม่งเริ่มน้อยกว่าถูก และเพราะเราเริ่มมีความรู้ และเรามีประสบการณ์จากการเทสที่ใช้เงินน้อยๆ ที่ตัดออกจากชีวิตได้ อันนี้ จากนั้นคุณอยากจะใส่เงินเท่าไหร่ ก็ได้ เพราะคุณถูกมากกว่าผิดแล้ว เพราะคุณวางแผนเป็นแล้ว เพราะคุณมีประสบการณ์แล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะกระตุ้นเตือนและเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เคยเป็นแบบผมนะครับ แก้เรื่องนี้ซะแล้วคุณจะลงทุนได้ดีขึ้นมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ชวนเพื่อนมาฟังไปพร้อมๆกัน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่ผมย่อยมาเล่าให้พวกเราฟังเป็นประจำครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ